ครั้งแรกในชีวิต โอเคเดี๋ยวโอ้ โอ้ นี่นะครับ อืม อืม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ เรามาอยู่กันที่กรุงเทพมหานครครับ ตอนนี้ผม เห็นตลาดนะครับ ซึ่งเป็นตลาดใหญ่มากแล้วก็ นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากๆครับ นะฮะ เขาบอกว่าเป็นตลาด JODD FAIRS นะเดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในมันมีอะไรขายบ้างนะครับ เอ่อ ผมเดินมานี่ แทบไม่มีคนไทยเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับแล้วก็ไกด์พามาทัวร์นะครับ ข้างหลังผมรถรถทัวร์เยอะมาก นี่ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างหน้านะครับ ว้าว โอ้ย อุ้ย มีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้ามถนนขอข้ามหน่อยครับ เออเขาจะให้ผมข้ามไหมอ่ะ ไม่เลี้ยวนะข้ามได้นะ คน ปลอดภัยนะครับ โอเค โอเคนี่เรามาถึงแล้วนะครับ JODD FAIRS JODD FAIRS Night Market นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในข้างในนะครับว่าเป็นไงบ้าง นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมาก แป๊บนะครับ อุ้ย เดินสะดุด โอ้ วุ่นวาย วุ่นวายมาก อันนี้คือหน้าทางเข้านะครับ โอ้ ผมว่าผมยังไม่เจอคนไทยเลยนะครับคนไทย จะเป็นอารมณ์นักนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับเดี๋ยวเราลองเดินดูโซน โอ้มีแล้ว น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวนะครับ น้ำมะพร้าว หนึ่งลูก เจ็ดสิบบาท หรือว่าของเยอะนะครับ อันนี้หม่าล่านะ หม่าล่าเดี๋ยวเราเดินเราเดินทีละโซนดีกว่าฮะ อันนี้อะไรเอ่ย ไอศครีมไอศครีมนะครับ โอ้ซูชิ ซูชินะครับ อืม ของครบของครบ ส่วนใหญ่ป้ายก็จะมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับ แสดงว่าส่วนใหญ่แล้ว นักท่องเที่ยวต่างชาติ แทบจะ เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหรอ ไม่น่าใช่นะครับ โอ้ เดี๋ยวนะ โอ้ มีร้าน มีร้านแบบ อันนี้ด้วยนะครับ มีร้านที่เป็นกุ้งนะครับ โอ้ กุ้งตัวใหญ่ มีอะไรบ้างครับเนี่ย โอ้ย เสื้อสวยมาก เสื้อสวยมาก มวยไทยนะครับ สวัสดีครับ นี่เจ้าของร้านน่ารักด้วย เสื้อสวยมากนะครับ ทุกคน ถ้ามา ถ้ามา ถ้ามาเนี่ย สามารถมาเดินชมได้นะครับ อืม เหมือนผมจะไม่เจอใครเลยนะ ที่เป็นคนไทยนอกจาก นอกจากแม่ค้าด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบ โซนแบบเบียร์ ดูดิ เป็นร้านเบียร์ นั่งแบบ นั่งชิลๆนะครับ อากาศเย็นๆสบายนะครับ ปีใหม่ อืม ผมว่าผมเดินมาผิดโซนอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูของกินนะ ว่าของกินมีอะไรบ้าง บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ อ่า โอ้ปลาหมึก ทำร้านสวยมาก จัดร้านสวยมากครับ ปลาหมึก มีปลาต้องโกนะครับ ปลาต้องโก สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย ของเยอะนะ รู้สึกว่าเราจะเจอร้านนี้ครับ ชื่อร้านมหาสมุทร โอ้ นะครับ ของกินครบนะครับ ซีฟู้ด เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะว่ามี มีอะไรบ้างนะ นี่ ปลานะครับ ปลา อันนี้รู้สึกจะเป็น กั้งกระดาน กั้งกระดาน กุ้งแม่น้ำนะครับโอ้ กุ้งใหญ่มาก กุ้งใหญ่มาก ดูข้อมือผม กุ้งตัวเท่าข้อมืออ่ะ อันนี้ปูอะไรครับปูทาราบะก็มีนะครับ กุ้งมังกรกุ้งมังกร โอ้ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากนะครับ ผมยัง ไม่ค่อยเจอนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวไทยนะอ่ะเรามาผิดด้านนะครับอันนี้ทางเข้า ส่วนใหญ่บรรยากาศก็จะเป็นแบบพวกร้าน นี่นะครับ ร้านของกินนะ โอ้ นี่ อันนี้อะไรอ่ะ ร้านขายรองเท้า ร้านซีฟู้ดเยอะมากนะครับ แสดงว่านักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่เขามาเที่ยวตลาด JODD FAIRS นี่คือ เขาน่าจะชอบซีฟู้ด อืม ไหนอะ อืม จะเป็นร้านแบบก๋วยเตี๋ยว โอ้ เดี๋ยวเรามาดูร้านนี้นะครับหมึกเกยตื้น เดี๋ยวนะครับ โอเคชื่อร้านหมึกเกยตื้น อันนี้หอยอะไรอ่ะ อันนี้หอยอะไรครับ
อันนี้หอยมะระครับ
หอยมะระโอ้นี่เป็นทุกตัวเลย อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับอย่างนี้ตัวเท่าไหร่
อันนี้เป็น เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล จะ
เอ็กซ์ แอล
จะอยู่สองพันหกครับผม
หนึ่งตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับต่อหนึ่งตัว
ก็จะไปทำพวกซาซิมิ
ทำซาซิมิทำบาร์บีคิวได้ครับ
อืมโหมีครบมีครบจริงๆร้านนี้ครับ
ได้ครับ ปูมันเป็นก็มีครับผม
ปูเป็นๆก็มีนะครับ
ใช่ครับ
ใครมาที่ตลาด JODD FAIRS นะครับร้านนี้เป็นอีกร้านหนึ่งที่เป็นอาหารสดนะครับ อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อย <laughs> ได้ครับลงลง YouTube ได้ใช่ไหมครับ โอเคโอ้มีหมึกด้วย มีหมึก โอ้หมึกช็อตหมึกช็อตทุกคน มีหมึกช็อตด้วยนะครับ อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวละร้อยแปดเก้าครับต่อหนึ่งตัว
ร้อยแปดสิบเก้าบาทงั้นโหผมไม่เคยลองกินเลย
ลองพี่ต้อง
เอาเอา เดี๋ยวเอาหมึกช็อตเอาหมึกช็อตให้ผมตัวหนึ่ง
ต้นหนึ่งนะครับ
ได้ได้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับยังไงครับ ยังไงครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะลองเดี๋ยวผมจะลองกินหมึกช็อตนะครับว่า ที่ตลาด JODD FAIRS นะครับว่าหมึกช็อตหมึกช็อตที่นี่นะครับ ทุกคนว่ามันรสชาติเป็นยังไงครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะฮะ
อันนี้ถุงมือครับผม
อ๋อเขาบอกให้ใส่ถุงมือด้วยนะครับ
ใช่
ต้องใส่ถุงมือก่อนนะ โอเคถุงมือ ใส่ถุงมือเพราะว่าเอาไว้หยิบกินได้เลย
ใช่ครับ มันจะอะไรไม่เยอะ
โอเค นี่ครับโอ้น้ำจิ้มนะฮะ นี่คือน้ำจิ้มนะฮะ นี่ครับ ตักไปแล้วฮะ อันนี้หมึกผมนะ
กัดกัดกัด ครับ
กินได้ทั้งตัวเลยไหมฮะ
ใช่ครับเราต้องตรวจนะครับผม้
โอ โอ้ กลับกล้องก่อนนะครับ อืม อันนี้คือ หมึกช็อต ครั้งแรกในชีวิต โอเค เดี๋ยวเราลองดูครับทุกคน อ่า
น้ำน้ำจิ้มอร่อยมากครับ
น้ำจิ้มอร่อยมาก
ใช่ครับ
ลองดูนะครับทุกคน นี่นะครับ อืม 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 ดีมาก อืม เขาบอกซดน้ำจิ้มได้นะ เดี๋ยวผมลอง
สุดเด็ดที่น้ำจิ้มเลยครับใช่อร่อยมาก
อืม น้ำตาแตก โอเค คือผมเป็นคนที่กินเผ็ดไม่เก่งนะ ผมจะบอกว่า น้ำจิ้มร้านนี้แบบ เข้มข้นแล้วก็แบบอร่อยมากนะครับ ไม่ได้มีแค่ ไม่ได้ไม่ได้มีแค่ปลาหมึกนะครับ คือมันมีมันมีเยอะจริงๆนะครับ โอเค ดีมากนะครับ ชื่อร้าน อืม
ร้านหมึกเกยตื้นครับ
หมึกเกยตื้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ถ้าใครมาก็ แวะมากินได้นะครับ นี่ครับ น่ารักมาก อืม โอเค เดี๋ยวผมจ่ายตังค์ก่อน โอ้ย น้ำตาแตก โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมมานะครับร้านนี้ โอเค โอ้ทุกคน นี่ร้านเลยครับ ขนมหวาน ขนมหวาน ส่วนใหญ่จะเป็นร้านเล้ง ซีฟู้ดนะครับ เนยกรอบ เนยกรอบน่ากินมาก เนยกรอบน่ากินมากทุกคน ร้านเนยกรอบนะครับ อ่า น้ำมะพร้าว อันนี้เป็นร้านเล้งนะครับ ร้านเล้ง อ๋อ โอเค ร้านเล้ง คนเยอะมากนะครับ ผมแบบ ผมแบบเริ่มร้อนแล้วอ่ะ ผมเริ่มร้อนแล้วนะ มัน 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 มันแบบเบียดมากเลยครับ เริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า โอ้ ของกินเยอะมาก กุ้งนะ กุ้งเต้น โอ้ กุ้งเต้นนะครับ อันนี้อะไรครับ มันฝรั่ง โอเค เดี๋ยวเราลองเดินไปดูเรื่อยๆครับ มันมีร้านของกินเยอะมาก อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวมันมีฝั่งตรงข้ามอีกนะ เดี๋ยวเรา เราลองเดินไป เราลองเดินไปฝั่งนู้นครับทุกคน โอเค ข้ามถนนไปนะ ไปเร็ว เดี๋ยวรถชน โอเค ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ของกิน เยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นร้านเล้งนะครับ ร้านเล้ง ร้านขายไอศครีมรสมะม่วง นี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ถ่ายให้ดู มันเป็นร้านแบบ สตรีทฟู้ดจริงๆนะครับ ทุเรียน นี่ บรรยากาศแบบคึกคักมากนะครับ มีร้านมะม่วงนะ โอเค โอเค เนย หอยทอดนะครับ ร้านหอยทอด ทุกคนลองดูนะครับว่าของกินแปลกๆเยอะมากนะครับ อันนี้อะไรอะ อันนี้อะไรครับ อ๋อ ราชาปลาหมึกโหร้านนี้คนเยอะ คนเยอะ ต้องดูครับ ต้องดู อืม คนมุงนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูนะ เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ โซนนี้เหมือนกับว่าเพิ่งเปิดใหม่นะ ส่วนใหญ่จะเป็นร้านอาหารที่แบบกินหนักๆเลยอะผมกินไม่ไหวนะ ข้าวเหนียวมะม่วงมีตลอดนะ ข้าวเหนียวมะม่วง โซนนี้ก็จะเป็นแบบพวกบาร์นะครับ เป็นบาร์ โอเค ร้านขนมหวาน ขนมหวาน ของครบเลยนะครับทุกคน ส่วนใหญ่โซนนี้จะเป็นของนั่งกินซีฟู้ดหมดเลยนะ ก็จะเป็นกุ้งมังกร อ่า กุ้งแม่น้ำ อ่า โอ้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ ที่ผมยังไม่เจอ ผมยังไม่เจอคนไทยเลยอะ ส่วนใหญ่คนไทยก็จะเป็นแม่ค้านะครับ ที่ ที่ ที่มาขายนะ แต่ราคาก็ ก็ตึงอยู่นะครับ เหมือนกับเป็นราคาที่แบบขายต่างชาติซะมากกว่านะครับ แต่ไม่ใช่ว่าคนไทยจะทานไม่ได้นะครับ โอ้ โอเค ลองดูครับ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะ ลองดูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินข้ามไปอีกฝั่งนะครับ อู้ อู้ ร้อนมาก ผมกิน ผมกินปลาหมึกไปตัวเดียวแบบร้อน ร้อนมากเลยนะ โอเค เออ ประเด็นคือกินข้าวไปแล้วด้วยเลยครับทุกคน แล้วก็มาเจอตลาดนะ ก็เลยแบบ ยังอิ่มอยู่ นะครับ โอเค เราอยู่ตรง เราลองมาดูนะว่ามีอะไรบ้าง โอเค อืม อันนี้เป็นไอศครีมนะครับ ไอศครีม โอ้ ร้านน่ารักมากเลยนะ ไอศครีม ยี่สิบบาท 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 นี่ โอ้ นี่จะเป็นน้ำผลไม้ น้ำส้มนะครับ โอ้ มีทุกอย่าง มีทุกอย่าง มีทุกอย่างนะครับ มีทุกอย่างจริงๆ ที่นี่ ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นขนมนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นขนม มีขนมเป็นร้าน ร้านผลไม้ต่างๆ โอ้ น่ากินว่ะ ที่นี้น่ากินมากเลยเนี่ย <coughs> อันนี้ก็จะเป็นร้านทุเรียนนะครับ ร้านทุเรียน ไอศครีม ร้านไอศครีมนะครับ อ่า มาล่า มาล่า เป็นร้านหมาล่านะฮะ แล้วก็อันนี้อะไรครับ บิงซู ร้านบิงซู อืม โห มันเยอะมากครับ มันถ่ายไม่หมดอะ ไมโลนะครับ ไมโล ไมโลโรงเรียน หากินยากแล้วนะครับทุกคน ถ้าใครเข้ามานี่คือแบบ ลองชิมดูนะ เราเผื่อแบบเราจะนึกถึงสมัยเด็กอะไรเงี้ยฮะ นี่อะไรนะครับ อันนี้เป็นร้าน เขาเรียกอะไรอ่ะ อ๋อ เขาเรียกอะไรนะทุกคน ผมนึกไม่ออกอะ ปอเปี๊ยะลาวา ปอเปี๊ยะลาวา
你加了个这个，他要加五块。
โห น่ากินมากครับ มีแบบ เยอะมาก อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ เปี๊ยะลาวา น่ากินทุกคนครับ ใครที่มาตลาด JODD FAIRS นะแวะมาได้นะ เจ้าของร้านน่ารักมากนะครับ นี่นะชื่อร้านเดี๋ยวผมลงเอาไว้นะครับ ใต้คลิป โอเค โอ้เยอะมากจริง มีแบบหลายไส้เลยนะ ถ้าเราแบบอยากกินอันไหนก็ได้หมดเลยนะครับ
ก่อนได้นะคะ
โอ
ขายดีสุดจะเป็นไข่เค็ม้ลาวานะคะ
โอเค โอเค เดี๋ยวเราเดินต่อนะครับ รู้สึกว่าทุกคนจะแบบยิ้มแย้ม มีความสุขนะครับ กับการมาเดินหาของกิน อันนี้เดินแล้ว เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้ต่อดีกว่า โอเค นี่โอวัลติน โอวัลตินอีกแล้วร้านนี้ โอวัลตินอีกแล้วทุกคน โอวัลติน อืม กุ้ง กุ้ง กุ้งย่าง ปลาย่าง ซีฟู้ด ซีฟู้ดเยอะมาก โอเค โอ้ ร้านซีฟู้ดเยอะมากเลยนะครับ ประมาณนี้อ่ะ โอ้ร้านปลาหมึก ร้านปลาหมึก ครบเลยนะ อันนี้เป็นเล้งนะครับ ร้านเล้ง อืม ขนมหวาน เอ่อ ปลาหมึกครับ ปลาหมึก เยอะมากจริงๆนะครับ ผมแทบไม่เจอคนไทยเลยนะ นอก นอกจาก นอกจากแม่ค้า แม่ค้า โอ้ มี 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 มีอยู่ครับ แต่น้อย มีอยู่นะ แต่น้อย น้อยอยู่ คนไทยน้อยครับ แต่พอมีนะ เออ โอ้ ของกินทั้งนั้นเลยอะ คือเรามาผิดวันนะเนี่ย เรา คือมันทำให้ผมรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ไม่น่ารีบกินข้าวมาเลยนะครับ โอ้ นี่อะไรอะ โอเค นี่นะครับ แมลงทอดนะครับ มีครบ มีครบจริงๆครับ แมลงทอด แมลงทอดนะครับ กล้วยทุเรียน อันนี้กุ้งนะฮะ อันนี้กุ้งนะครับ โอเค อันนี้อะไรครับ อันนี้เป็นร้านยำนะครับ ร้านยำมีครบ มีครบทุกอย่างนะครับ ร้านนี้ ร้านนี้มีครบทุกอย่าง สาหร่ายพวงองุ่น โห ผมชอบกินมาก ของกินเยอะจริงๆอะครับ อันนี้อะไรนะ คอหมูย่างเหรอ ไก่เหรอครับ น่าจะเป็นไก่นะ โห แต่น่ากินมาก นี่คนต่อคิวเต็มเลยนะครับ ลูกค้าเยอะครับร้านนี้ ร้านนี้ลูกค้าเยอะมาก เออ โอเค อืม แมลงทอด ส่วนใหญ่จะเป็นซีฟู้ดนะครับ ซีฟู้ด น้ำผลไม้ โอ้โห นี่น่ากินมาก อะไรอ่ะ ผม ผมไม่เคยเห็นเลยนะ คือมันหน้าครีม อันนี้อะไรครับ ขนมจีน ข้าวซอยน้ำเงี้ยวแกงเขียวหวาน มีครบนะครับ อ่า แต่ว่าอันนี้จะเป็นที่นิยมของต่างชาติมากนะครับ ผมไม่เคยกินนะ มันเป็นแก้วๆอย่างเงี้ยเหรอ อืม โอเค ที่เหลือก็จะเป็นร้านแบบพวกขายเสื้อผ้า ขายเสื้อผ้า เคสโทรศัพท์ นู่นนี่นั่น เยอะแยะไปหมด เออ โอเคครับ ถือว่าคนเยอะมากนะครับ คนเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็แบบคงจะแบบ มานั่งกินอะไรกัน หิวข้าว ก็แวะมาได้ มีทุกโซนจริงๆนะครับ ผมว่าคือแบบมีตั้งแต่อาหาร อาหารคาว อาหารหวาน ซีฟู้ด แล้วก็อะไรอีกอะ ขนมแปลกๆ ที่ไม่เคยกินอะ ผลไม้ครับ ทุเรียน ทุเรียน เออ มีโซนแบบที่นั่ง นั่งกินแบบ โอ้ เนี่ย แบบใครที่อยากจะมานั่งแบบชิลๆ พาครอบครัวมาหาอะไรกินก็แวะมาได้นะครับ คืออันนี้คือ JODD FAIRS ไนท์มาร์เก็ตนะครับ อยู่ตรงพระรามเก้านะครับ อืม โอเคนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยว เราน่าจะพอเพียงเท่านี้นะครับทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราติดตามดูนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาไปเที่ยวนะครับ ไปดูสถานที่อะไรนะครับ ไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ